เป็นสาวกหุ่นยนต์กันอยู่แล้วทั้งพ่อทั้งลูกนะคะ พอมีโอกาสทั้งที พิธีกรหนุ่มอั๋นภูวนาถก็เลยไม่พลาดค่ะ พาลูกชายน้องพอลนะคะ มาเจอตัวละครโปรดอย่าง Transformer นี่แหละค่ะ มาออกงานแบบนี้ก็อาจจะง่ายหน่อยเพราะเป็นสิ่งที่น้องพอลชอบสนใจอยู่แล้ว แต่พ่ออั๋นบอกว่าก่อนจะพาออกงานก็ต้องบอกลูกก่อนเคลียร์กันก่อนนะคะ ว่าเอ๊ะนี่มันเป็นงานอะไรเล่นได้หรือเปล่า หรือว่าต้องจริงจังแค่ไหน ซึ่งนี่ก็ยังเป็นวิธีเดียวกันกับที่เวลาถ่ายคอนเทนต์ลงโซเชียลเหมือนกัน ที่แม้จะไม่ได้มีการวางสคริปต์ไว้ แต่ก็ต้องบอกลูกๆนะคะ ว่าแต่ละวันเนี่ยจะไปทำอะไรบ้างเพราะน้องอายุ 5 ขวบเองคุณผู้ชมทำให้น้องพอลเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจในบางเรื่อง หรือว่าบางสถานการณ์นะคะ
แล้วมันมีเบรกด้วยไหม
ต้องมีคุณพ่อคุณแม่นี่แหละชี้นำนะคะ แล้วก็คอยบอกนะว่าอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะ รวมไปถึงข้อจำกัดอื่นๆ ก็เยอะละค่ะ
ซูเปอร์ฮีโร่แบกเค้กไม่ใช่เหรอครับ ว้าวเห็นไหม
ส่วนอินฟลูเอนเซอร์เด็กที่เริ่มจะมีส่วนในขั้นตอนการคิดคอนเทนต์เองแล้วนะคะ อย่างน้องเบรียนาและน้องสกายเลอร์ค่ะสองพี่น้องเจ้าของช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตามหลักล้านเลยนะคะ บอกว่ากว่าจะเป็นยูทูบเบอร์และอินฟลูเอนเซอร์ได้แบบทุกวันนี้ไม่ง่ายเลย เพราะว่าแรกเริ่มเนี่ยแค่อยากลองทำอะไรก่อน สนุกสนุกเฉยๆ ไม่ต้องคิดเยอะ ก็มีคุณพ่อเป็นคนคิดพล็อตให้ แต่ไปไปมาๆผู้ติดตามเยอะไงคุณผู้ชมทำให้ทั้งสองคนก็คือต้องคิดหนักนะคะ ต้องตามเทรนด์ให้ทัน ไปจนถึงรูปแบบคอนเทนต์ที่ต้องเปลี่ยนไปตามวัยด้วย เพราะผู้ชมเองก็โตตามคนทำคอนเทนต์อยู่เหมือนกัน อย่างตอนนี้ก็แบ่งกันเลยค่ะว่าคนน้องเน้นรีวิว ซึ่งยังอยู่ในความสนใจของตัวเอง แล้วก็กลุ่มแฟนๆเนี่ยประมาณแค่ 10 ขวบเท่านั้น ส่วนคนพี่บริแอนนาค่ะ เริ่มเป็นวัยรุ่นซะแล้ว จากที่เคยรีวิวของเล่นขนมเด็ก ตอนนี้เป็นคอนเทนต์กิจกรรมกลางแจ้งตามความสนใจซะมากกว่าค่ะ
สู้ๆนะคะสกายเลอร์ สกายเลอร์
แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยน ทำเป็นเหมือน challenge มากกว่า คนดูก็เติบโตกับเราด้วยค่ะ เราก็เลยต้อง เปลี่ยนให้เขาสนุกไปด้วยค่ะ
ของพี่บีมัน
แบบว่า
13 ถึง
ใช่
15 และเราคือ
ของน้องเป็นแบบว่าเด็ก
4 3 ถึง 10
บอกนะเป็นธรรมชาติไม่ได้บอกเพื่อถ่ายรายการแต่บอกในชีวิตประจำวันอยู่แล้วว่าวันนี้เราจะทำอะไร เช่นพรุ่งนี้เราจะไปกินข้าวกับครอบครัวนะลูกพรุ่งนี้จะเจอคุณยายนะลูกพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของคุณย่านะลูกอย่างเงี้ยเราก็จะบอกแค่นี้ ให้เขารู้ว่า เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราต้องเจอกันพรุ่งนี้ต้อง เป่าเค้กกับคุณย่านะหรือแบบพรุ่งนี้เราจะไปอย่างเช่นนะพรุ่งนี้จะไปดิสนีย์แลนด์นะอ๋อโอเคพรุ่งนี้แล้ววันต่อไปอ่ะทั้งวันเนี่ย จะอยู่กับแม่จ๋าทั้งวันเลยแม่จ๋าทำงานทั้งวันเลย เราก็จะไม่ได้สนุกเลยนะลูกวันนั้นน่ะเรา ก็ต้องไปให้เป็นวันของแม่จ๋าบ้างวันนี้วันของน้องพอแล้วเขาก็จะเข้าใจ
บอกเลยนะครับ แม้จะอยู่ในโลกออนไลน์กันมามากขนาดไหนนะคะ แต่เหล่าอินฟลูเอนเซอร์เด็กคนดังก็ยังอยากให้ความสำคัญกับชีวิตนอกจอเหมือนกัน เพราะอย่างครอบครัวของคุณอั๋นเองบอกเลยว่าลูกๆอยู่กับมือถือทุกวัน เป็นเรื่องที่อาจจะเลี่ยงไม่ได้นะคะ แต่ก็พยายามจัดหาเวลาและหากิจกรรมอย่างอื่น ให้ลูกได้ทำแทนบ้าง อย่างการเล่นกีฬาหรือดนตรี ควบคู่กันไป เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการด้านอื่น ๆ ด้วยนะคะ